ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึง 1. ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร 2. อธิบดีกรมชลประทาน 3. ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 4. รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านประภัส โพธสุธน 5. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องขอให้ก่อสร้างฝายชะลอน้ำบ้านโนนสร้างไผ่ ตำบลท่าทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครในลำน้ำยาม และขอให้ก่อสร้างฝายชะลอน้ำ บ้านนาทอนตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครในแม่น้ำสงคราม กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ฝายชะลอน้ำทั้งสองแห่งมีประชาชนคนรากหญ้าอุทิศที่ดินให้กับการสร้างฝายชะลอน้ำเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะฝายชะลอน้ำบ้านโนนสร้างไผ่ตำบลท่านทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนั้นแม้ว่าหัวหน้าครอบครัวจะเสียชีวิตไปเกือบ10 ปีแล้วแต่ยืนยันว่าลูกหลานยังอุทิศที่ดินในบริเวณที่จะสร้างฝายชะลอน้ำ การรอคอยฝายชะลอน้ำเพื่อชะลอความจนจากคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าค่ะท่านประธานคะเกษตรกรรอแล้วรอเล่าเช่นเดียวกันขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมดทั้ง5หน่วยงานผลักดัน การสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้เข้าสู่การบรรจุ เข้าสู่งบประมาณหรืองบกลางของนายกรัฐมนตรี หรืองบประมาณในปี 2565 ขอกรมชลประทานมอบของขวัญพิเศษให้แก่เกษตรกรเพราะน้ำคือชีวิตค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ